โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูความรักของคนคู่นี้นะครับตอนนี้พร้อมอยู่แล้วไปพบเลย
มารู้จักกับฝ่ายบอกรักกันก่อนครับ คุณเดียวอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ปัจจุบันเป็นแดนเซอร์รับเต้นงานทั่วๆไป คุณเดียวเป็นคนสนุกสนานร่าเริง ตื่นตัวกับสิ่งรอบข้าง และรักในการเต้นมาก คุณเดียวรู้จักกับฝ่ายถูกบอกรักของเรา ก็เพราะมีโอกาสไปฝึกเต้นด้วยกัน จากนั้นก็ได้มาทำงานร่วมกัน โดยมีฝ่ายถูกบอกรักของเรา เป็นคนสอนท่าเต้นให้ เมื่อทำงานร่วมกัน ความรักความผูกพันจึงเกิดขึ้นให้คุณเดียวไม่รอช้า วิ่งขึ้นขบวนรถไฟรักแห่งนี้ เพื่อมาบอกรักความในใจที่มีต่อ คุณเอสฝ่ายถูกบอกรักของเราในวันนี้ครับ คุณเอสอายุ สามสิบหก ปี เป็นคนเรียบง่าย เซอร์เซอร์บางเวลาก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย คุณเอสเป็นแดนเซอร์มานานกว่า สิบ ปี เรียกง่ายๆว่าประสบการณ์แน่น และด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อคนรอบข้าง จึงทำให้มีสาวๆมาหลงรักกันมากมาย แต่คุณเอสเองก็ยังไม่มีใจให้ใครสักที เพราะคุณเอสบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือนิสัยเราต้องเข้ากันได้ วันนี้คุณเดียวที่มากับขบวนรถไฟรักของเรา จะเก็บความตื่นเต้นที่มีได้หรือไม่ การบอกรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ เรามาเอาใจช่วยขบวนรถไฟรักนักเต้นขบวนนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ
ช่วงรถไฟรักสนับสนุนโดยน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ครับ วันนี้ฝ่ายถูกบอกรักของเราอยู่ข้างลุงพันธ์แล้วนะครับ ชื่อว่าคุณเอสนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บอ่า เอสนี่คืออะไรฮะเอสสิงคโปร์
เอสครับสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์เลยนะครับผม เห็นบอกว่าเป็นแดนเซอร์
ใช่ครับเป็นแดนเซอร์อิสระครับ
อ่าอิสระคือรับงานทั่วๆไปเลย
รับงานทั่วไปเลยครับ
ที่ไหนมีเพลงเราก็ไปเต้นหรือเปล่าฮะ ได้ใช่ไหมฮะได้ได้ได้เลยนะครับผม
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอ้เป็นหนุ่มร่างกายแบบดูดีนะฮะมีสาวๆมาชอบเยอะไหมครับเออ
มีมีมี
ส่วนใหญ่เป็นเป็นวงการไหนครับ
ก็จะเป็นน้องๆที่ที่เคยเรียนร่วมกันมา
อ๋อที่เต้นเต้นด้วยกันเนี่ยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อมีแฟนคลับมาชอบไหมฮะ
อ่าแฟนคลับมีครับมีมีมี
แบบพิเศษกว่าคนอื่นๆ ก็มีเหมือนกัน
มี
ทีนี้ถามว่าสเปคสาวๆที่คุณเอสคิดว่าเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ
เอ่อจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเอาแค่คุยกันรู้เรื่องแล้วก็
ครับผม อ่า
เออเข้าใจกัน
เข้าใจกัน
อันนี้สำคัญ
จำเป็นไหมครับต้องสวยต้อง
เอ่ออันนั้นลองลงมาครับ
ลองลงมายังไงก็ได้สูงต่ำดำขาว
ลองลงมา ก็ดูดีนิดนึง
และวันนี้คุณเอสคิดว่าใครครับที่เขาจะมาบอกรักเรา เดายากไหมฮะ
เดายากครับ
อืมอยากเจอเขายังครับ
อยากเจอแล้วครับ
อยากเจอนะครับอ้าวนะครับวันนี้เดี๋ยวคนที่เขาจะมาบอกรักครับแต่มากับรถไฟรักขบวนนี้ของเรานะครับมีเวลาแค่หกสิบวินาทีในการบอกรักในการพร่ำพรรณนาต่างๆคุณเอสก็ตัดสินใจว่าจะ say yes หรือ say no นะครับพร้อมนะครับ เอาละครับรถไฟรักขบวนนี้ถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้ครับ
พี่เอสวัสดีค่ะ โอ๊ยขาว ตกใจป่ะ
ผมผมไม่ตกใจ
คือว่าหลอกเขาค่ะว่าไปซ้อมก็เลยแบบว่างงนิดนึง
อ๋อรู้จักกันใช่ไหมฮะ
ก็เจอกันทุกวันค่ะ
นั่งเดี๋ยวฮะเดี๋ยวหัวชนเครื่องบินครับ
ตื่นเต้นค่ะยังนั่งไม่ลง
อ๋อได้เลยครับตามสบายฮะ
ก็ วันนี้ก็จริงๆแล้วรู้จักกันมาทุกวันทุกวันทุกวันเจอกันทุกวันแต่ว่า ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนมันก็ ที่พี่เอส take care หนูทุกวันทุกวัน
หนูคิด
คิดคนเดียวอะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เสียงนั้นเนี่ยวันนี้บอกเนี่ย
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ ค่อยๆคิดครับแล้วก็พูดความรู้สึกที่คุณรู้สึก
เอาเป็นว่าหลังจากวันนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเพื่อนก็เหมือนเดิมนะ จะ yes หรือ no ก็แล้วแต่พี่แต่ว่า ถ้ามันทางที่ดีขึ้นก็โอเคสำหรับหนูแต่ถ้าเผื่อว่าไม่ yes ก็ขอให้เหมือนเดิมให้ดูแลหนูเหมือนเดิม
ประโยคสุดท้ายนะครับก่อนเวลาจะหมดลงตรงนี้ เชิญครับ
คิดว่าวันนี้หนูเพอร์เจอร์แล้วกันพี่ เพอร์เจอร์แล้วกันนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าอยากจะบอกเฉยๆว่าอยากบอกให้รู้เพราะว่าสิบปีมาแล้วก็คือ พี่ได้แค่ดีหนูกับหนูทุกอย่าง
สุดท้ายอยากบอกอะไรไหมครับ
รู้ไว้ว่าหนูรักพี่แล้วกันตลอดเวลาสิบปีมา แต่พี่อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าหนูเป็นคนแบบไม่ใช่แบบเนี้ยวันเนี้ย อายอันเนี้ย
หมดเวลาครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณเอสพร้อมนะครับ ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าผมบอกตัดสินใจค่อยโยกนะครับ เขาได้พูดถึงสิ่งที่เขารู้สึก มาจากส่วนลึกภายในหัวใจเขาแล้วนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเขาพร้อมจะรับมัน ถ้า พร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ
เอาละ เป็นแดนเซอร์ทั้งคู่
อ่า
อื
แต่นี่วันนี้นี่ผู้หญิงเขาบอกกับผู้ชายนะ
ม ถูกต้อง
ใช้วิจารณญาณคิดว่ายังไงครับพี่เท่ง
ไม่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเราผู้หญิงด้วยกันเรายอมรับว่าผู้หญิงนี่กล้ามากๆเลย
นะ
อืม
นะยอมรับนะคือแต่ว่า
หลงรักมานานทอด
สมัยนี้ก็นะมันก็ต้องแบบว่าเหมือนให้เกียรติเสมอเสมอกันนะเนาะด้วยความกล้า
ฮะ ทอด
วิเคราะห์มาว่าไง
Say no.
พี่คิดว่าโน พี่ส้มนะฮะคิดว่า yes หรือ
นี่
no
ว่าว่า
คนดูเขาข่าวกูโง่อีกเนี่ย
อืมพี่คิดว่า yes หรือ no ฮะ
ว่า yes
คิดว่า yes
บุ๊กว่า
ในความรู้สึก
น่าจะเย็ดนะ
แต่พี่คิดว่า no ทำไมถึงคิดว่า no ฮะ
เอออ่ะความรู้สึก
สิบสิบรู้จักกันสิบกว่าปีเนี่ยถ้ามันจะรักกันจะจะจะรักกันแล้วน่า
อ่า
อ่า
จะไปตั้งแต่ปีแรกแล้วแหละ
อื
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้มาสิบกว่าปีแล้วแล้วผมต่อเลยก็
ม
อย่าเอาเราเป็นบรรทัดฐานในเราอ่ะ
เจ็ด
อ่า
เซเยส
อ่ะ
อ้าวอ้าว
ตกลงคือตอบตามน้องกับคุณบูบู
เสียงข้างมากประชาธิปไตยต้องเอาเสียงข้างมาก
เออเขามีเหตุผล
ถ้าถ้าผลออกมาเป็น say no นี่คุณจะทำยังไง
ก็ไม่เป็นไรไงผมประชาธิปไตยไง
ไม่เสียใจนะเพราะว่าตอนแรกพี่คิดว่าจะตอบ
อ๋อ
say no
เออเออเออ
หนูว่าพี่พี่ครบที่ถูกอ่ะพี่ฉลาดอ่ะหนูว่า
เออคำตอบคือ
นี่ไง
แล้วแต่
say yes หรือ say no
Say yes
ให้เปลี่ยนหนึ่งครั้ง
ใจอยากเป็น say no แต่ความรู้สึกว่าเราอยากให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้แค่นั้นเอง
อ๋อ
อ่ะถ้างั้นไปชมนะครับว่าเขาจะ say yes หรือว่า say no ครับ
Say no ค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเขาพร้อมจะรับมัน ถ้า พร้อมแล้ว ตัดสินใจครับ โนครับ
โอ้โห
เห็นไหม
เป็นไงล่ะทำไมไม่เชื่อความคิดตัวเองโถโง่
เออ
โง่
ผู้ชายไม่หรอกไม่หรอกพี่เขาคือผู้ชายใจดำอ่ะ
ไปเชื่อ พี่พี่โง่อะ
เนาะน่าสงสารผู้หญิงอ่ะ
ไม่แล้ว เออ
เพื่อนเพื่อนความเป็นเพื่อนหนูอะ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนแอบอบบางนะ
อ่อนแอบ้าบออะไรเมื่อวานพี่เดินไปทั้งเดียวมันเตะก้านคอพี่ เคยเหรอครับทำไมสวยจังวะ
เคย
แต่ว่าพี่พี่เรียกวิเคราะห์มาถูกเลยนะ
ถูกเลยถูกเลย
เพราะว่าคือถ้าจริงๆแล้วถ้าจะตอบ say yes น่าจะ yes กันตั้งแต่ปีแรกๆแล้ว
ปีแรกแล้วปีแรกต้องต้องใช่แล้ว
เออ
ใช่ไหม
เออ
นี่คือนี่คือความรู้สึกและความคิดเห็นของพวกเรา
อ่า
อ่า
แต่ไปฟังความรู้สึกและความคิดเห็นของเขาดู
ของใครของใคร
เออเออเอออยากรู้อยากรู้
ของเขาทั้งคู่เลยว่าทำไมรู้ตอบ say no
อ่าอ่าอ่าไปดูครับ
ไปดูกันค่ะ
ถามคุณเอสก่อนเลยนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจ say no ครับ
คืออยากจะบอกก่อนอื่นขอบอกกันเลยว่าจริงๆ ความรู้สึกที่ที่ take care และรักมาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ทำงานที่เดียวกัน แล้วก็รู้สึกดีต่อกันมาโดยตลอด
ครับ
แต่ยังไม่ใช่คนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป ก็รู้สึกว่าเรื่องจะต้องมาคบหาดูใจคงไม่ต้องใช้เวลาแล้วนั่นละเพราะว่าเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องที่รักกันมาก
ครับทำงานร่วมกันมานานยังครับ
อ่าเจ็ดปีแล้วเจ็ดปี
ตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ร่วมกันมานี่เคย น้องเคย บอกกับเราตรงๆไหมครับว่าเขารู้สึกดีกับเราหรือว่า
อืม ไม่ไม่ไม่เคยมีโอกาสได้มาคุยกันอย่างนี้เลย
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ เราจึงมีโอกาสได้เชิญ
ครับ
น้องเขาขึ้นมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาขอเชิญเลยนะครับ แนะนำตัวครับคุณ
ชื่อเดียวค่ะ
คุณเดียว นะครับผมถามก่อนว่า อะไรทำให้เราตัดสินใจอยากมาบอกรักผู้ชายคนนี้ครับ
คบกันมานาน
ครับ
แม่บอกว่าเนี่ยลูกเขยในฝัน take care หนูมาตั้งแต่คบกันมาเนี้ย
อืม คือนานมาก
เขาดีนานมากจนแบบ เป็นพี่น้องกันนะคะ
อือฮึ
อยู่กินมาไปบ้านเมื่อแม่เมื่อรู้จักหมดทุกอย่าง
อืม
ทีนี้ก็เลยลองเสี่ยงดูว่าถ้าวันนี้
ครับ
เออเขาชอบหนูโอเค พัฒนาต่อไปแต่งงานอะไรเงี้ย
อืม
แม่หนูก็เออสมหวังด้วยแบบว่าพี่เขาก็เป็นแบบโอเคแม่ชอบรักอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าต่อจากนี้ก็คือเหมือนเดิมฮะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมความรู้สึกดีๆก็ยังมีให้กันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมแม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้คบกันเหมือนกับคนรัก
ยังมีให้กันเหมือนเดิมครับ
แต่อย่างน้อยเราก็มีความรักให้กันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ก็ยังต้องอยู่กันทุกวันแบบ
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันต่อไป
นี้ค่ะไม่เป็นไรหนูก็
ก็อยู่กันอย่างนี้
ช่วยเหลือกัน
เฉยๆก็คิดว่าไม่รู้ก็แล้วกัน
อยากบอกอะไรกับผู้ชายคนนี้ อีกสักครั้งไหมครับ
ก็ อย่างที่แม่เขาบอกว่าเป็นลูกเขยในฝันหนูก็เป็นผู้ชายในฝันแล้วกันค่ะ
อืม อืม แม้ว่าจะไม่ได้คบกันแต่ขอว่าเป็นผู้ชายในฝันก็พอแล้วนะครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าอะไรมาแล้ววันนี้เอ้าแสดงความรักต่อกันหน่อยครับ เออเอาปรบมือหน่อยครับวันนี้รถไฟรักของเรานั้นเซโนนะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือรถไฟรักครับ
โอ้
พี่น้อง
พี่น้องกัน
ยังไงก็รักกัน ใช
พี่น้องกันรักกันนานกว่าแฟน
่
อ่านะฮะ
แต่ก็ดีนะยั่งยืนนะความรักที่เป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่
โอเค